ทั้งในระดับ กึ่งฝีมือ ระดับฝีมือ ระดับ
ซอสเค้กฝอยทองนะคะที่ร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะเค้กไทยหน้า หนึ่งในมหาวิทยาลัยของเราเลยนะคะ
เรียน ท่านผู้อำนวยการ จิตติมา น่วมนิ่มผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรี ที่เคารพครับกระผมนายเดชชัยวงศ์อุบล รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ในนามคณะกรรมการดำเนินงานโครงการผลิตและจำหน่ายเค้กคุกกี้ในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรี ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ ตามที่รัฐรัฐบาลมีนโยบายในการส่งเสริมให้เกิดผู้ประกอบการใหม่เพิ่มขึ้นเพื่อเป็นรากฐานสำคัญทางเศรษฐกิจอันจะนำไปสู่การพัฒนาด้านต่างๆภายใต้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรี จึงกำหนดจัดโครงการผลิตและจำหน่ายเค้กคุกกี้ในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระหว่างวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อให้ความรู้ด้านธุรกิจ และส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการให้แก่นักเรียนนักศึกษา สอง เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ฝึกทักษะ จากประสบการณ์จริงฝึกอบรมวิชาชีพเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคน สนองความต้องการของตลาดแรงงานและการประกอบอาชีพ
นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่บริเวณพิธีเปิดด้านหน้าร้าน หกสี่สาม โคเฟ่ค่ะ
ภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดโครงการผลิตและจำหน่ายเค้กคุกกี้ ในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนนักศึกษา สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางจิตติมา น่วมนิ่ม ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรี มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการผลิตและจำหน่ายเค้กคุกกี้ ในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรีวันนี้ รัฐบาลมีนโยบายในการส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะในการเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญทางเศรษฐกิจ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาด้านต่างๆของประเทศ Power สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมที่มุ่งให้องค์ความรู้